สินค้าเข้าใหม่แล้วนะครับกับนี่เลยครับปั๊มแช่ของ Vergin นะครับวันนี้ผมมีมาให้เลือกถึง สาม รุ่น สาม ขนาดนะครับขนาดแรกนะครับจะเป็นตัวนี้เลยครับตัว หนึ่ง นิ้วนะครับตัวนี้กำลังไฟจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับสามารถดูดน้ำได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรต่อนาทีนะครับสายไฟที่ให้มานะครับ ยาวถึง สิบ เมตรนะครับตัวนี้เป็นตัว หนึ่ง นิ้วเนาะแล้วตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว สอง นิ้วนะครับตัวนี้กำลังไฟจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับสามารถดูดน้ำได้ที่ สองร้อยหกสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับแล้วก็สายไฟที่ให้มานะครับยาวถึง สิบ เมตรนะครับตัวนี้เป็นตัว สอง นิ้วนะครับและตัวใหญ่สุดนะครับเป็นตัวนี้เลยครับเป็นตัว สาม นิ้วนะครับตัวนี้กำลังไฟจะอยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้อัตราการดูดน้ำจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับสายไฟที่ให้มาจะอยู่ที่ สิบ เมตรนะครับและตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับสามารถดูดโค้งได้ด้วยนะครับอ่าผมมีมาให้เลือกถึง สาม รุ่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวการใช้งานจริงกันครับไปกันครับรีวิวปั๊มแช่หนึ่งนิ้ว Vergin นะครับเดี๋ยวเรามาดูดน้ำกันนะครับว่าตัวนี้จะดูดน้ำได้แรงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ นี่ ดูดได้แรงเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับนี่ใช้งานได้สบายเลยครับ รีวิวดูดน้ำ Vergin นะครับตัวนี้เป็นตัวสองนิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะดูดน้ำได้แรงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ โอ้โห แรงมากๆเลยครับเออ อ๋อ สุดยอดสุดยอดตัวนี้แรงมากๆครับนี่นะครับรีวิวตัวสามนิ้วนะครับของ Vergin นะครับตัวนี้เป็นรุ่นพี่ใหญ่ที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่ใหญ่จะแรงจริงหรือเปล่านะครับ เฮ้ แรงจัด นี่ครับ โอ้ยเต็มตัวเลย ได้ชมรีวิวกันแล้วนะครับสินค้าสามตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับแจ้งใต้โพสต์หรือทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ